เอาครับ Sound check โอ้ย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  ขอดังกว่านี้หน่อยโอ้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 ย โอ้ย โอ้ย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  Are you ready?
โอ้โหลำสวนเลยคนนี้ โอ้ ลีลงลีลาไม่ธรรมดา ก็ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีเอาเจอแล้วนี่ไงเมื่อคืนฝันที่น่าตบฝันฝันว่าพบเจ้าบ่าวเขาหล่อดีนะ พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งดูจี ไปเที่ยวชมสวนอาเป็ดดอกลำดวนส่งใจหน่อยสิ เขาเสียบหูไม่ตั้งหลายคนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมา ยังไง
แม่เสียดายจัง
เฮ้อ
เสียดายจัง
ตีห้าไม่ถึงจวนที่ทบทวนเรื่องมันดี ผู้ชายอะไร กระซิบน่ารักดี เพียงอ่อนอ่อน ทำฉันว่า ฝันว่า ว่าว่า ลวนลามจะแต่งงานทันที ลงปั๊บเขาหนุกเขาหนักเขาหนุกเขาหนักเลย เข้าจี ตกใจตื่นมา ยังไง แหม เสียดายด้านหลังว่าไงนะ แล้วจัง ขบวนแห่ขันหมากมาแล้วจ้า เตางอยเตางอยเตางอยเตาเตาเตางอยกันเสียงคลายมาลายฟ้าถอยชายคนเดียวเที่ยวที่คอยจนจอยหัวใจสลอยเมื่อยม้อยลอยลม จากสะกดน้องนานลม จากสะกดน้องนานลมลอยน้องละทอง ยืนคบน้ำตาย้อย สองหัวใจข้างเราคู่กันหัวใจอ้างมาเด็ก ออกที่ตั้งนานตั้งใจ ช่วยดลใจอ้ายทอดคนคอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวต้องน้อยปล่อยน้อง สาวสักเดียวบอกลอย
ขอเสียงโฮหน่อยแล้วมา ขบวนขันหมากมาแล้วจ้า ขอเรียนเชิญขบวนแขกขันหมากนะคะมาตรงประตูได้เลยนะ
มีเพลงขันหมากมาแล้ว
โอเคค่ะมาค่ะเชิญขบวนนะคะ ผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่
จื้อกบ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อยู่นี่
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเตรียมไว้แล้ว อันนี้พิเศษ พิเศษของพิเศษ หยิบมาหมดเลยค่ะ เพราะแขกพิเศษทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้โหทั้งบ้านนะคะ เจ้าบ่าวเขาโหเงินโหเงินห่างขนาดนี้ก็ต้องต้อนรับอย่างดีนะ
บอกสิลูก มั่งคั่งร่ำรวย
ได้ได้
มั่งคั่งร่ำรวย ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองลูก บอกเลย โอเค ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่ะประตูถัดไปนะคะ การจราจรคับแคบนะคะ สักหนึ่งสักครู่นะคะสักครู่นะคะอ่ะเดี๋ยวขอเอาไม้ให้นะคะ นี่ค่ะไม้อะ
อ่ะใช้ไหมอันนี้ วันนี้มาทำอะไรคะเราเราเราเป็นเพื่อนเจ้าสาวใช่ไหม ชื่ออะไรคะเปิ้ลค่ะน้องเปิ้ลเจ้าบ่าวรู้จักป่ะนี่ชื่อเปิ้ล
รู้จักครับ
รู้จักนะคะเปิ้ลมาทำอะไรจะให้เจ้าบ่าวทำอะไร ให้ร้องเพลงอ๋ออ๋อไม่น่าเราเอาไมายื่นให้โอเค เอาวันนี้ฝากฝากแม่ไว้ก่อนไหมโอเค
เพลงอะไรดีคะ
เอาเร็วร้องเหรอ
เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรคะ เพลงอะไร
หน่อยดงค่ะหน่อยดง
ไอจะตอนหน้าเป็น
I just wanna เป็น
เออท่าทางว่าจะร้องเจ้าบ่าวจะร้องได้
ขออนุญาตช่วยนะ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก ได้บอก แม่แก้มมันเวิร์นแล้วได้บนอาสายแม่เธอสบาย อาจารย์คือไทยอเมริกา ว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์ลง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 สาไทยได้แต่งงานก็จะมีลูกชายโอ้ยเพราะว่าลูกชายได้แม่อ่ะดังๆหน่อย I just wanna ได้บอก โอ้ละ no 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 Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องอ้าวห้องดังๆข้างในว่าโดดีโดดีโดดีโดเรามาเต้นมาลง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 เล่นโดดีโดมาเห็นหน้าคนนั้นเธอโมเด้งโมเด้งโมอะโดดีโดดีโดดีโดเรามาเต้นมาลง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 นั่นโดดีโดเห็นหน้าคนนั้นเธอโมเด้งโม
เจ้าบ่าวร้องเพราะมากเลย โอเคอ้าวแจกซองเลยค่ะคุณพ่อ พร้อมเปย์พร้อมเปย์อ่า แม่ให้ทางนู้น
อ้าว
เอาเต้นให้ดูหน่อยอ่ะ เอาฝากฝากฝากพานไว้ก่อนฝากพานไว้ก่อน Are you are you ready? Follow me to the throne. Broccoli, just like that.
ไม่มันต้องเพิ่มซองนะคะ
แล้วจะเต้นใหม่หรือจะให้ซอง
หรืออันนี้เจ้าบ่าวคะมีเพื่อนๆช่วยไหมคะ เอาของเพื่อนๆคนที่เด็ดๆสักคนหนึ่งค่ะมามาลงตรงนี้หน่อย
มาเพื่อนเด็ก
มีใครคะ
ค่ะจัดพี่สาวเลย
อ่ะพี่สาวเลยเหรอคะอ่ะพี่สาวเลยไหมคะอ่ะถึงจะวางกระเป๋าเลยนะ
นี่นี่ฝากฝากหลานตัวน้อยนะคะตัวแทนตัวแทน
One two three ไป one เอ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  one เอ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  one เอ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  one เอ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  one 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 one
เ
ต้นขนาดนี้ทุนการศึกษาต้องมาแล้วนะคะ
ยอมยอมยอมได้ไหมคะ ได้ค่ะ
อ่า ผ่านแล้วค่ะ
มาจะมารับลูกสาวบ้านนี้นี่เป็นบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้นะ เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวหมดแรงแล้วขอขวดนึงเลย
ขอขวดนึงเลย หมายถึงน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยโอ้เอามาขวดหนึ่งเย็นๆชื่นใจนะจ๊ะ
ไม่ไหว ขอขวดนึงขอขวดนึงขวดนึง
รบกวนขอน้ำเก๊กฮวยมาสักขวดหนึ่งนะคะเอาให้เย็นชื่นใจดับกระหายตรงนี้หน่อยนะ
หมดแรงแล้วน้ำเก๊กฮวยหนึ่งขวด
ไม่ไปไหนวะ
ตกลงขอเป็นไหวจะขอเจ้าสาวใช่ไหม ตกลงอยู่เจ้าบ่าวนี่ขอเจ้าสาวเจ้าสาวน้ำมาขวด
สาวก่อน
เขาจะได้ให้ไฟเขาจะได้เข้าน้ำน้ำขวดหนึ่ง
บอกว่าตอนนี้ไม่มีแรงไปแล้วไปไม่ไหว
ไม่รู้ว่าใครมีแรงกันแน่นะคะระหว่างประตูหรือว่าขบวนนะคะ
ขวดหนึ่ง เจ้าสาวไม่ได้เตรียมติดไว้ก่อน
เอาน้ำอะไรมาหมดแรงแล้วไป
หมดแรงแล้ว
ติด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 ไว้ก่อนเดี๋ยวไปซื้อ
อ๋อติดไว้ก่อน
น้ำใจเต็มคันรถคันเรือแล้ว
เอาอามามาเต็มหนึ่งขวดเลยนะคะ ผิดหวังเล็กน้อยนะคะ มาเป็นน้ำเปล่า
ได้ได้ ตัวเองอยู่ข้างเจ้าบ่าวกลับไปเลย
ตกลงจะเป็นประตูหรือจะเป็นขบวนกันแน่คะเริ่มงงนะ
พี่ อ่าเร็วๆมามาเลยเดี๋ยวไปไวของได้ของแท้นะจ๊ะ มามา ต้องหลายๆซองเลยนะจ๊ะดูนะ
โอ้ซองประตูนี้เน้นซองนะคะไม่เน้นท่าทางนะคะ
ไม่ขอให้ไป โอเคไปหมดเลยให้ไปหมดมา
ประตูนี้รู้สึกหนาแน่นกลมเกลียวกันดี เหลือเกินนะคะ
ไปได้ลูกไป
อ่า
โอเคผ่านแล้วค่ะ
อ่า นี่ไม่
ง่ายจังเลยประตูนี้
ไม่เล็กนะ วันนี้วันพิเศษทุกอย่างพิเศษสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้วันดีเลิกชัยดีทำฟ้าแจ่มใส อะไรอะไรก็จะเป็นของบ่าวสาวฉะนั้นให้พี่ให้สี่คำมั่งคั่งร่ำรวย อยู่เย็นเป็นสุข นะนะ รวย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 เฮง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 จะได้พิเศษสี่ซอง
โอ้
ต้องพิเศษ ต้องพิเศษซองพิเศษ อย่าให้ซองธรรมดาเดี๋ยวชีวิตจะไม่พิเศษ ท้องฟ้าค่ะท้องฟ้า
ตอนนี้เป็นญาติเจ้าสาวแล้วนะ
นี่ต้องรู้นะนี่นานาทั้งหลายนี่น้องแม่ คบกันมาห้าสิบปีถ้าไม่ใช่งานกบงานเธอฉันไม่มานะฉันลงทุน ฉันยอมทิ้งทุกอย่างสี่สี่สี่เพื่อ
ตอนนี้เป็นญาติเจ้าสาวแล้วนะ
สี่สี่สี่ ไม่สี่สี่สี่เพราะว่ารักครั้ง
โอ้อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนขบวนเร็วจังเลยค่ะเมื่อกี้อยู่ฝ่ายเจ้าบ่าวอันนี้เป็นฝ่ายเจ้าสาวแล้วนะคะ
สี่ครั้ง ได้ได้ได้
โอ้โห ด้านหลังมีใครจะมาต่อคิวอีกไหมคะ
เอ อ่า
วิ่งมาเร็วมากเลยเมื่อกี้ยังโหอยู่เลยนะคะ
พอละไปไปไป
เมื่อกี้โหตรงนู้นคราวนี้มาขอตรงนี้นะคะสุดยอดจริงๆอ่ะ เขาเรียกว่าอยู่ได้ทั้งสองฝ่ายนะ
ก่อนเลย ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
ไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดเป็นกลางนะคะ
ยังไม่ได้เลยญาติ
เออ โอเคค่ะเอาได้แล้วเอาได้แล้วไปแล้วนะคะโอเคค่ะ ข้างในมีประตูอีกไหมเอ่ย
เปลี่ยนเป็นญาติญาติเจ้าบ่าว เสร็จจากข้างพิธีเจ้าสาวเราเปลี่ยนเป็นญาติข้างเจ้าบ่าว
ข้างในมีประตูอีกไหมคะ
มาเลยคนเสียงดี
วงดนตรีน่าจะเข้าไม่ได้นะคะ วันนี้ก่อน เข้าไม่ได้แล้วข้างใน